ขอเสียงปรบมือให้แขกรับเชิญเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเรียนเชิญเลยนะคะ
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีคุณครูอาจารย์ แล้วก็ออนไลน์ทุกแขนงเลยรวมไปถึงน้องๆที่มาพูดคุยกันวันนี้นะจ๊ะ อ่ะเราต้องเริ่มต้นก่อนว่าการทำธุรกิจคืออะไรเนาะเพราะอย่างตัวพี่เองอ่ะก็ต้องบอกว่าไม่เคยไม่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 ได้แบบว่าจะคิดว่าตัวเองจะต้องมาเป็นนักธุรกิจ หรือว่าทำธุรกิจ เพราะว่าเราเข้าวงการตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ขวบ เราผ่านการประกวด Coffee Mate Stage Challenge ได้ที่หนึ่งของประเทศ แล้วเราก็มาเป็นนักร้อง มาเป็นนักแสดง แล้วก็มีความสุขกับวงการบันเทิง จนวันหนึ่งเนี่ย มันเหมือนกับว่าชะตาฟ้าลิขิต และด้วยแบบ ดี เอ็น เอ ของเราที่แบบว่าอาจจะแบบเติบโตมากับธุรกิจที่บ้าน เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นร้านอาหาร แล้วก็เจอผู้คนมากมาย เราก็เลยรักงานขาย รู้สึกว่างานขายเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเรา เพราะว่าคุณแม่แต่ก่อนเนี่ยทำเหมือนกับเขาเรียกว่าบริษัทขายตรงอะเนาะ แม่ก็จะแบบว่าอาชีพเสริม หลังจากที่ทำร้านอาหารปุ๊บ เราก็จะต้องไปกับคุณแม่ ไปแบบบริษัทขายผ้าห่มบ้าง ปิ่นโตเก็บความร้อนความเย็นบ้าง แล้วเราก็ต้องเป็นคนที่ไปเก็บความรู้เหล่านั้นน่ะ ไปช่วยคุณแม่ขายของ เริ่มธุรกิจนะของตัวพี่เอง ต้องบอกเลยว่า พี่ต้องเริ่มจากเขาเรียกว่า เอาฟังเงียบกันเลย ตั้งใจเนาะ บางคนจะชอบพูดว่า อ๋อ ต้องชอบ passion คือพี่สังเกตนะ หนึ่ง โอกาส ต้องมีโอกาสก่อน สอง ก็คือดูแล้ว ต้องเขาเรียกว่า เอ่อ มีประกอบไปแล้ว คือมีผล ผลตอบแทนที่กำไรอ่ะ ไม่ขาดทุนอ่ะ ไม่ใช่แบบลงทุนแล้วจะมานั่งเสี่ยงว่า เอ๊ะ จะขายได้ไหมว่า หรือขายได้ หรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีพี่ไม่ได้เริ่มจากตัวเองก่อนในการทำธุรกิจ พี่จะเริ่มต้นจากผู้บริโภคก่อน ว่าเขาอยากได้อะไร พอเขาอยากได้อะไรปุ๊บ พี่ก็หานั้นน่ะมาเสิร์ฟเขา มันค่อนข้างจะง่ายกว่า ก็จะแบบว่าเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ เรียนรู้ผิดรู้ถูก แต่มันก็ไม่ผิดสำหรับคนที่จะอยากจะทำเพราะความรักหรือว่า passion นะ แต่ประสบการณ์อ่ะมันจะสอนเราว่าเราจะได้ประสบการณ์แบบ รสจัดหรือว่า <laughs> ประสบการณ์รุนแรงแค่ไหน มันก็อยู่หลายๆปัจจัยหลายๆอย่าง พี่ว่าด้วยวัยอ่ะ ตัวพี่เองไม่มีปัญหานะ แต่ใครจะมีปัญหากับพี่หรือเปล่าพี่ไม่รู้ เพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงวัยที่เรียกได้ว่าเป็น population ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะ ถ้าจะคิดอย่างนั้น สมมุติว่าคนที่อยู่ใน Gen B เนาะ Baby Boom ของเราเนี่ย หกสิบ up ก็ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละ Gen X Gen Y รวมกัน สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยคือ Gen พวกพี่นะ X Y แล้วก็ B ถูกไหมแต่เด็กๆที่เป็น generation เอ่อน้องๆอย่างเงี้ยพวก Gen Z อย่างเงี้ยถึงอายุประมาณ ยี่สิบหก เพิ่งจบใหม่ first jobber ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบหกกว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยพี่ก็มีความรู้สึกว่า ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ที่เราสามารถรองรับคนที่อายุเยอะขึ้น มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานไม่เหนื่อย เพราะว่าอย่างน้อยเราเล่นกับจำนวนประชากร และทำไมยุคนี้ ดนตรี แปดสิบ เก้าสิบ มันถึงกลับมา เพราะคนที่ฟังมันคือคนแก่อย่างพวกพี่จ้ะ ช่วงแบบว่าแฟนคลับพี่ก็อยู่ประมาณสัก สามสิบ ปลายๆถึง สี่สิบ อัพไปเลย ก็จะรู้จัก แต่น้องๆในนี้ อาจจะไม่รู้จักพี่แล้ว ในนี้มีใครที่คิดว่ารู้จักพี่มาก่อนไหมคะ ยกมือหน่อยค่ะ มีไหม เห็นไหม มันไม่มีแล้ว นั่นครูหรือเปล่า นักเรียนใช่ไหม คืออาจจะรู้จักด้วยการที่แบบว่าพ่อแม่รู้จัก หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเอาลูกเนี้ยบางทีมาขอถ่ายรูป พี่ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ เราก็ดีใจ อุ๊ย มาขอถ่ายรูป หนูจะไปให้แม่ดู อย่างเงี้ย มันก็มี เพราะว่าด้วย ด้วยวัยมันเป็นธรรมชาติเลยอะ เมื่อคลื่นลูกใหม่มา มันก็ มันก็ มันก็ซัดคลื่นลูกเก่า เนาะ มันเป็น เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่มีใครอยู่ยั่งยืนยง แต่สุดท้ายแล้วในเรื่องของการตลาดหรือว่าการทำธุรกิจเนี่ย มันก็ต้องปรับตัวเพื่อให้เราอยู่รอดและอยู่ได้ ตัวพี่ก็ Gen Gen X นะ ก็ ก็แฮปปี้ดี ช่วงหลังๆเนี่ยจะมีงานละครกลับมาเยอะ เพราะว่าดาราของเราเนี่ย มันเหมือนเป็นรุ่นคลาสสิกอะ เพราะสมัยก่อนดารามันน้อย นึกออกไหมมันปุ๊บปุ๊บเนี่ยดาราดาราดาราเห็นหน้าปุ๊บเป็นดาราเลย แต่ถ้าเกิดเด็กยุคใหม่ บางทีจำไม่ได้ เพราะว่า มันสวยมันหล่อทุกคน แล้วก็มากันทีมันไม่ได้มาแค่หลักสิบ มันมาหลักพัน แล้วยุคหนูอะยุคหนูหนูที่อยู่เนี้ย แข่งกันอีกมหาศาล ไหนจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ช่องเชิงมีเป็นร้อยๆช่อง สมัยพี่มันมีแค่สามห้าเจ็ดเก้าแค่เนี้ยนะก็แตกต่างกัน อันนี้ก็เป็นลักษณะ วัยของยุคนะ ดังนั้นพี่สรุปเลย พี่ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครพร้อมมีปัญหาก็ได้ไม่ติด อ่าขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณโก้เจอแบบสภาพปัญหาช่วงนี้แบบเงินฝืด คุณโก้มีวิธีจัดการยังไงคะ
อ่าฮะ เงินฝืดก็คือต้องถามว่าเงินฝืดคืออะไรใช่ไหม เงินฝืดไม่ใช่แบบว่าเอาจาระบีมาทาแล้วให้เงินลื่น รู้จักจาระบีหรือเปล่าเนี่ย รู้จักนะเดี๋ยวพี่คิดว่าเอ๊ะใช้ศัพท์ยุคโบราณหรือเปล่า มันเหมือนกับว่าการจับจ่ายใช้สอยมันค่อนข้างจะ เออเป็นไปได้แบบ ยาก เพราะว่าลูกค้าคิดเยอะ มันตรงคล้ายๆกับภาวะนี้ของใครหลายๆคนเลยนะ คือเขาเรียกว่าอำนาจการใช้จ่ายเนี่ยมันน้อยลง สังเกตสินค้าหรือบริการต่างๆเนี่ยก็จะแข่งขันกันลดราคา เพราะว่าคนน่ะไม่ซื้อของ อย่างรัฐบาลเองก็พยายามจะออกนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตออกมา เพื่ออะไร ก็เพื่อนี่แหละ กระตุ้นให้คนใช้เงิน เพราะคนไม่ใช้เงินกันสักที ปัจจัยในการไม่ใช้เงินนะ ก็อย่างเช่นแบบว่าเอ่อคนไม่มีความมั่นใจในเรื่องของเศรษฐกิจ สังคม การเมือง หรือเงินมันหายาก คนตกงานเยอะ มันมีหลาย ๆ อย่างเลย แต่ถ้าเกิดมองในแง่ผู้ประกอบการ อย่างพี่ พี่ก็ต้องจัดหนัก จัดเต็ม เพราะไม่งั้นก็สู้คนอื่นไม่ได้
คำถามคือถ้าสมมติคุณโก้มีสินค้าปล่อยออกมาแต่สินค้านั้นได้รับผลกระทบนั่นก็คือกระแสการตอบรับไม่ดีคุณโก้มีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงครับ
จ้ะ เออพี่ว่า ปัจจัยสำคัญเลยอ่ะของการทำธุรกิจ ที่นอกจากมีเงิน แล้วก็มีใจที่อยากทำ ก็คือต้องมีการตลาดที่ดี แล้วก็สินค้าที่การทำหรือผลิต ไม่มีใครการันตีได้ว่าต้องขายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีทั้งดี ไม่ดี ดีมาก ดีน้อย แต่ทุกอย่างก่อนทำอ่ะ พี่ว่ามันอยู่ที่ research
อ่า
หรือว่าความการที่เราแบบมีการ observe ตลาดมาแล้วว่าสินค้าตัวเนี้ย มันมันจะตอบรับยังไง อย่างที่พี่เกริ่นไว้ตอนต้นไง ว่าพี่จะผลิตของ มาจาก demand ของลูกผู้บริโภค ถูกไหมอย่างเช่นพี่อ่ะ เออจะสั่งผลิตน้ำปลาร้า ตอนที่แบบก่อนทำนะ ถ้าเกิดให้พี่คิดว่าทำมาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขายแล้วกันขายได้ขายไม่ได้ พี่ก็ไม่เอา แต่พี่ก่อนนะ พี่แบบไปเดินตลาดไปเจอเอเจนต์ไปคุยมาแล้วว่า พี่อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ช่วยห้าร้อยลังนะ เจ้านี้ช่วยห้าร้อยลังนะ เดี๋ยวน้องเอามาให้ชิมก่อนห้าร้อยลังห้าร้อยลัง ปั้ง เวลาเราขายทีนึงอ่ะ เราก็ไม่เจ็บตัวตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจแล้ว และอย่างเช่นทำพวกเครื่องสำอางเครื่องสำอางพี่อ่ะ พี่ไม่ได้ทำแค่แบรนด์เดียว
อืม
พี่ทำแบบหลาย ๆ แบรนด์ด้วยให้กับซุปตาร์ดัง ๆ หลาย ๆ คน อย่างเช่นผลิตครีมกันแดดออกมา พี่ผลิตที สองแสนชิ้น
โอ้ถือว่าจำนวนเยอะมากๆเลย
พี่ผลิตให้สบู่ให้ของคุณอ๋อมอรรคพันธ์อ่ะล็อตแรกห้าหมื่นก้อน แต่พี่ขายหมดตั้งแต่ห้านาทีแรก
โอ้ยเก่งมากๆเลยนะครับ
คือเหมือนว่าเราจะต้องแบบว่าหนึ่งเราจะต้องมี Connection แล้วมีเซลล์ที่ดี และเซลล์ที่ดีนั้นก็คืออย่างที่บอกว่างานขายคืองานของเรา พี่เป็นคนที่ถนัดขายของ เวลาฟังพี่แล้วจะรู้สึกเคลิ้มๆอย่าลืมเสียเงินกับพี่ด้วยนะคะ ไลน์ แอด โคลี่ เค โอ อาร์ วาย มีเครื่องหมายแอดติดต่อได้ห้ามยืมเงิน
อ่า
ก็แบบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือเราเราต้องมีมัทุรสวาจา เราต้องกล้าคุย แล้วก็กล้าศึกษาเรียนรู้ เมื่อถึงเวลาปุ๊บเนี่ย กระแสมันไม่มี ไม่มา ก็ต้องเปลี่ยนไปตามวิถีของกลไกการตลาด เราจะมาใช้ เอ่อการเชื่อมจิตอย่างนี้ไม่ได้